สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For นะครับ ช่องที่สุ่มสกิน rov และกิจกรรม rov เดือดที่สุดในประเทศโลกล่าของไทยแล้วนะครับ การที่จะพูดให้ไม่เหมือนกันแต่ละคลิปนี่ลำบากนะฮะ มาเปิดเกมครับ มาพบกับสกินสุดอลังการระดับ Miracle นะฮะ ของลิงนั่นคือ Shangrila Matial Lord Wukong ครับผม ราคาเพียง แปดร้อยเก้าสิบ บาท มันคือราคาแบบ Day one ราคา basic นะครับ แต่ว่าอย่าลืมนะ มันคือระดับ Miracle นะ แปดร้อยเก้าสิบ มีงบก็จัดเล่นก็จัดนะครับ อ่า แล้วก็วันนี้ผมต้องจัดอันนี้ด้วย ป้ายประกาศ สองร้อยแปด คูปองนะครับ เพราะว่า ไอ ดี หลักผมเนี่ยมีแล้ว แล้วก็ตอนนั้นป้ายประกาศมันมีแบบสุ่ม แล้วเราก็สุ่มถึงจุดที่เราแบบไม่โอเคแล้วฮะ ก็ตามนั้นนะ มา เดี๋ยววันนี้จะมาสุ่มให้ดูด้วยนะครับ มากิจกรรมอะไรอีกครับ โอ้โห เดี๋ยวนี้ฮีโร่ลดราคาเหลือ หกสิบเก้า ครับ แต่ก็อย่าไปเอาฮะ เลอะเทอะใช้เหรียญทองเก็บซื้อแล้วมันแจกบ่อยฮะ เกมนี้เขาดีแจกเยอะนะครับ กิจกรรมต่อไปครับ Royal Dimension Breaker ผมก็สุ่มเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีการจัดกิจกรรม หนึ่งหนึ่ง สำหรับ Dimension Breaker ที่ออกจากร้าน Gor Or For นะครับ ตอนนี้คือออกไปแล้ว สามสิบเอ็ด ลำนะครับ ยังมีโควต้าอยู่ถึง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ลำนะฮะ อ่า แพ็คก็คือ สามพันแปดร้อยสี่สิบ บาทครับ เพียงคุณซื้อแพ็คนี้นะ จะเติมหรือไม่เติมก็ได้นะครับ กับ Royal Dimension Breaker แต่ซื้อแพ็คนี้คือจองสิทธิ์เพื่อเล่น หนึ่งหนึ่ง ไว้ก่อนนะครับ แต่ว่าวันที่ หนึ่งหนึ่ง เนี่ย คุณต้องมีสกิน Royal Dimension Breaker ฮะ ก็คือแปลว่าคนที่มีแล้วไง ก็ซื้อไว้ ก็เติมไว้ มันได้เติมในราคาถูกอยู่แล้ว เก้าร้อยหกสิบ บาทต่อแพ็คใช่ไหม เออ นะฮะ ยังเหลืออีก หนึ่งร้อยหกสิบเก้า สิทธิ์นะ ก็เดี๋ยวผมก็คือไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมหมด เหลือเท่า มีเท่าไหร่ก็จับฉลากเลือก แปด คนมาเท่านั้นนะครับ แล้วก็หรือว่าถึง สองร้อย ก่อนผมก็จับฉลากก่อนนะครับ อ่า เลือก แปด คนมา มาแข่ง หนึ่งหนึ่ง กันนะครับ เดี๋ยวกติกาเดี๋ยวบอกกันอีกทีในคลิปจับฉลากนะ มันแน่นอนนะ มันต้องแบบแหลกบุมบามบุมบามนะ ไปขายของกันมาตึงๆครับผม เดี๋ยวผมจะมาเก็บตกกิจกรรมที่ยังไม่ได้เก็บ ยังไม่ได้ซื้อด้วยนะครับ มาก่อนอื่นครับ ไปอันนี้ก่อน ผมจำได้ว่ายังเหลือ
無知ですね。これこそ
ตัวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
あなたたちを支配する力なのです。
ร้านค้าพเนจรครับ การันตีหนึ่งสกินใน สองร้อยเก้าสิบเก้า คูปองนะ มันมีกุญชรอะไรต่างๆนานานะ แล้วไหนขอดูขั้นนิดนึงครับผม ว่าโอ้โห แล้วขั้นต่อไปมัน สองร้อยห้าสิบ มันเอาได้อยู่นะฮะ เออ คือผมฮะมีข้างบนและเรียบร้อยนะครับ ผมยังเหลือซ้ายกับขวานะครับ ถ้าออกข้างบนนี้ผมเศร้าแวบนะฮะ ไปกดไปก่อนครับ สองร้อยเก้าสิบเก้า คอนเซปต์เจ็บให้ดูครับผม หนึ่งคูปองไหมล่ะ อืม มันเกือบถึงทุกคน แต่ก่อนขอให้หยุดนะฮะ เออ เอาแล้ว อันนี้ต้องพอนะครับ ถ้าถึงจุดนี้ต้องพอนะ แล้วก็ดวงดีซะด้วยครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะเปิดให้ดูครับ กาลีน่าล็อกเลดแอบล็อกเลดนะเรานะ เออ เนี่ย มีหมดแล้วนะครับ ก็ได้เป็นคัมภีร์นะ มันไปต่อไม่ได้จริงๆครับ เพราะว่ามันจะไม่การันตี skin แล้วนะครับ เออ เพราะว่ามันสักแบบการันตีภายใน สองร้อยเก้าสิบเก้า แล้วไง แปลว่ามันจะเปิดเกลือจนช่องที่ สิบเอ็ด เนี่ย เราต้องไปกับ skin ตรงนั้นนะฮะ ก็คือจบนะ ใครเล่นร้านค้าพเนจรให้เล่นแบบนี้นะครับ อ่ะ ไปครับ คูปองเหลือว้าวุ่นนะทีทีนี้ อ่า ไป ขอไปสัก ยี่สิบ กล่องครับผม เปิดทีละสิบกล่องนะ ไม่ได้ก็ไม่ต้องลำไยทุกคนซื้อสดไปนะครับ มันก็ไม่ได้แบบขนาดนั้นนะ เดี๋ยวไปรีวิวท้ายคลิปครับว่ามันเป็นไง สิบกล่องแรกไป อือหือ เรียบร้อยครับ มาก่อนไปเปิดอีกชุดหนึ่งครับ สกินถาวร ศูนย์จุดศูนย์หก ทุกคน คุณซื้อร้อยกล่องเนี่ย โอกาสไปซื้อสดเถอะ นึกออกไหม ซื้อแบบเนี้ยมันเหมือนซื้อหวยเลย ใช่เลยมันคือบาทละหกสิบ จ่ายเจ้ามือจ่ายบาทละหกสิบ มันไม่คุ้มกับความเสี่ยงที่เราเทคอะ ผมก็ไม่รู้จะพูดเป็นภาษาไทยยังไงแบบ มันไม่ได้อะ ความเสี่ยงที่เราเทคกับผลที่เราได้รับอะ มัน มัน มันไม่สมเหตุสมผลกันอะ เออ ภาษาโป๊กเกอร์เขาเรียก อี วี มันไม่ได้อะนะฮะ ไปขออีกทีนึง ไม่ได้ก็ไม่ลำไยครับ ไปซื้อป้ายประกาศแล้วรีวิวกันเลย บลาเข้าไป เรียบร้อยครับ โยนคูปองทิ้งชัดๆนะครับ มา มีอะไรอีกไหมอ่ะ อ่ะ กล่องนี้อีก เดี๋ยวกล่องคัมภีร์ขั้นสูงนี่ โอ้โห อ่ะ เปิดให้ดูสิบกล่องนะครับ อันเนี้ยยิ่ง ยิ่งแล้วใหญ่กว่าไอ้สกิน Miracle อีกนะฮะ อันนี้ ศูนย์จุดสามห้า ทุกคน แล้วผมมีไปแล้วเกือบทุกตัวนะครับ อ่ะ เปิดให้ดูสิบกล่องทุกคน ไป เหลือแล้วมันว้าวุ่นนี่ เออ เอากำไรมาโยนไป มัน cutscene กระตุกกระตุกแปลกๆปะ ไม่ได้นะฮะ โอเคปะ เดี๋ยวไปตัดดูป้ายประกาศกับรีวิวสกินลิงกันเลยครับ อ๋อ อ่ะ มาตัดอยู่ใน ไอ ดี หลักนะครับ กิจกรรมนี้ผมแจกไปครบ ยี่สิบ คนแล้วนะ ไปดูในคลิปประทานพรอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ เออ ใครที่ผมกดหัวใจในคลิปนั้นนะครับ ผมเติมเงินให้แล้วนะ สิบ บาททุกคนนะจ๊ะ จุ๊บๆ สองร้อย แจกจริงไม่จริงนังทุกคนเพจนี้นะ มา เดี๋ยวเราไปดูสกินลิงครับ ตัดมาที่สกินลิงนะครับ โอ้โห เขามีหลายสกินเหมือนกันนะลิงเนี่ย โอ้โห สิบสอง skin ทุกคนไปเราเรายังไม่ต้องรีวิวอะไรเยอะ เรามาดูตัวหลักของมันเลยครับผม นี่ สวมใส่ก่อนนะฮะ Shangrila ฮะ Matial Lord นะฮะ
Luck and ecstasy always thrive with me.
ก็มีไป เรียบร้อยนะฮะ โอเค มาดูปรับแต่งครับ ผมจำได้ว่าผมยังไม่มีนะ อ้าว มีไปแล้วเหรอเนี่ยอ๋อ จบเลย โอ้โห ตอนแรกนึกว่าไม่มีแปลว่าสุ่มได้ดิ เหมือนมันเอามาขายครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะ เออ แปลว่าผมคงสุ่มได้ไปแล้วเหรอวะ เออจำไม่ได้ฮะ มาเดี๋ยวไปดูรีวิวเอฟเฟกต์นะครับ คร่าวๆก่อน skin ลิงนะครับ มีทั้งหมด สิบสอง skin นะครับ เอาที่มีเอฟเฟกต์ฮะ อันนี้แบบแต่ก่อนหายากมากตอนเกมเปิดใหม่ๆ ตอนนี้ก็ตามที่เห็นเอมเบอร์ wukong นะครับ ต่อไปครับ เป็นเนเวน่านะฮะ wukong นะ เป็นระดับ ultimate นะครับแต่เป็น ultimate ที่เป็น เก้าร้อยสิบคูปองแบบพวกเซ็กซี่ชุดว่ายน้ำเนี่ยต่อไปฮะ อันนี้มา day one แพงมากประมาณพันห้าพันหกพันเจ็ดพันแปดเก้าอะไรประมาณนี้นะครับ นั่นคือ Biker Gang นะฮะเดี๋ยวนี้ก็คือ สองร้อยเก้าสิบเก้า ไปครับผม ต่อไปครับเนวาน่าย้อมสีฮะ เปลี่ยนชื่อหน่อยเป็นไซเบอร์คอร์อเมกิ้งนะครับผมเป็นเอสลีนะครับลิงทองของเรานั่นเองนะนี่ต่อไปเป็น Arctic Thunder นะครับผมไม่แน่ใจว่ามากับ Valor Pass หรือเปล่านะขอดูแท็กเหมือนจะใช่นะฮะ Valor Pass แบบแก๊งฉีอะไรเงี้ยฉี wukong อะไรอย่างเงี้ยนะครับทำไมภาพเกมมันกระตุกกระตุกนะ ต่อไปครับมา นี่ Food Monkey wukong นะครับ เออทำไมผมไม่แน่ใจว่า mirror ไปแล้วมันกระตุกวะแต่จอผมปกตินะฮะ เออโอ้โหก็อันนี้เลเวลห้ามันตึงๆไป ต่อไปครับ อันนี้เป็นระดับ legend นะครับโดมินิกรูเลอร์นะ เออ มาตอนไหนผมก็จำไม่ได้แล้วนะครับ แล้วก็อันต่อไปฮะนี่อลังการมากมายฮะ Zero Break wukong นะครับ collab กับ เอส โอ เค เกมมันกระตุกกระตุกเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลยนะ มาวันนี้ครับพระเอกของเราวันนี้นะ Shangrila Matial Lord นะครับเออ
The Martial Lord is here!
ตามนั้นเลย โอ้โห เป็นแบบ เหมือนมันไม่ได้ขี่
Who dares to trespass?
มันไม่ได้ถือกระบองนะ มันเป็นแบบดาบสองข้างนะ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่าอะไรนะ ไปลุยกันนะ ปรับสุดแล้วแหละ เพราะว่าผมไม่ได้เล่นเกมเลยนะ เออ เนี่ย อันนี้เป็นแบบ <laughs> หลังจากที่ Dimension Breaker เนี่ย คืออันนี้ครั้งแรกครับ โมเดลเนี่ย ก็ ก็แอบดีเล็กน้อยครับผม นี่ตีลังกาฟึบฟับฟึบฟับนะ สีเข้มๆนะครับ ต่อไปฮะ ถ้าวาร์ปนะ ต้องมีนะ Miracle อ่ะ
Oh, my New Year's scrolls.
โอ้โห
Hmm.
เป็นแบบสิงโตครับ ทังแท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 งโอ้โห ก็ ก็สวยใช้ได้นะ แปดร้อยเก้าสิบอะ Miracle ทุกคนเออ
Lord Hayate built this paradise.
Miracle แปดร้อยเก้า
Oh, my New Year's scrolls.
สิบ เอ อ นี่บินฮะบินแล้วก็ไปเป็นหัวสิงโตฮะ
Hmm. Oh, here they are.
แล้วก็นั่งแล้วก็พิงแล้วก็แวบหายไปอย่างเงี้ย โอเคมา skill หนึ่งนะครับ โอ้โห อันนี้ไม่มีการทิ้งร่างเงาอะไรทั้งนั้นนะ ฮะ
I'm going to patrol the border now.
มา
Tag along if you can keep up.
ก็คือ อยู่ๆก็แบบหายไปเลยอย่างเงี้ย โอ้โห แล้วไอ้วง วงที่กระโดดทุบนี่ก็
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ชัดนะว่าแบบตรงไหนทุบได้ไม่ได้นะฮะ ค่อนข้างชัดเลยนะ นี่ทุบได้อะไรเงี้ย เออ นะครับ skill สองครับ กระโดดเป็นม้วนหน้าแล้วเหมือนเชิดสิงโตนะครับ มี มีสิงโตแวบเข้ามานะฮะ เกมผมเป็นไรวะ กระตุกอะทุกคน เออ อ่า ประมาณนี้นะฮะ เชิดสิงโตนะ เออ นั่นแหละครับผม อ่า โอเคต่อไปครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
skill ultimate นะฮะ ทุบพื้นนะ ว้าว With the Lion อะไรไม่รู้นะ โอ้โห อลังการมากทุกคน ฮัลโหล โอ้โห กระตุกไปอีก นี่ ระเบิดแล้วก็ wind walk ฮะ wind walk ก็คือเหมือนท่าหนึ่งเป๊ะนะครับ ไปทุบเทนให้พี่ให้ตายดีกว่าพี่เทนอะ โอ้โห พี่เขาก็ตายยากเกิน อ่า นี่ป้ายประกาศนะครับ First Blood นะครับ ก็ตามนั้นทุกคน ผมให้ผมให้สองอันนะ ที่ดีนะ คือถ้า warp พอใช้ได้นะฮะ อันนี้คือดีสุดฮะ ไอ้ท่าระเบิดนี่คือแน่นๆนะฮะ แล้วก็วงสีแดงเนี่ยค่อนข้างชัดนะครับ โอเค Miracle แปดร้อยเก้าสิบ ทุกคนเป็นเจ้าของได้นะ เออ แล้วก็ป้ายประกาศไม่ต้องสุ่มแล้ว อันนี้ก็คือจบๆนะครับ โอเค วันนี้ครบถ้วนกระบวนความนะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามกันด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็มาอุดหนุนร้านเติมเกมนะครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
วันนี้สามสาม นะ แต่ไม่มีแคมเปญนะ คิดไม่ทันนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย วู้ฮู้